วันนี้เราจะพากันไปทาน อาหารนะคะ ชื่อดังที่ย่านร่มเกล้านะคะ ร้านเตี๋ยวกะตำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาจากโคยุฮะ เราจะมาท้าพิสูจน์นะคะ ร้านเตี๋ยวกะตำนะคะว่ามีเมนูเด็ดอะไรบ้าง
วันนี้นะคะเมนูที่จะมาแนะนำนะคะมีอยู่3อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือส้มตำถาดนะคะ อย่างที่2คือปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็อย่างที่3ก็คือผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ดีกว่าร้านอื่นยังไงคะ
ที่นี่เหรอคะ อย่างแรกก็คืออร่อยค่ะ
อร่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วก็คือ น้ำซอสก็จะเป็นน้ำซอสสูตรโบราณนะคะ แล้วก็จะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็เส้นผัดไทยที่เหนียวนุ่มค่ะ
เขามีทีเด็ดอยู่3อย่างนะคะ น้ำซอสสูตรโบราณนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะและที่สำคัญนะคะ กุ้งตัวใหญ่และสดด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรานะคะมาดูว่าหน้าตาจะน่าทานแค่ไหนนะคะ
อันนี้เมนูแรกนะคะ คือผัดไทยกุ้งสดนะคะ อันนี้คุณนิดลองชิมดูเลย
โอ้น่าทานมากเลยนะคะลูกค้า เส้นเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่นะคะ
ตำถาดปูปลาร้าค่ะ
เห็นแล้วต้องชิมนะคะ อดไม่ได้เลยในปู
มะละกอเป็นมะละกอจากดำเนินนะคะ
มะละกอของที่ไหนนะคะพี่
มะละกอดำเนินค่ะ
ดำเนินนะคะ
ก็ปลาร้าก็โคตรนัวเลยค่ะ
โอ้รสชาติกำลังแซ่บมากเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมคะพี่อ้อม
ใช่ค่ะ สูตรของทางร้านเลยค่ะ
อยากทานกันแล้วใช่ไหมคะลูกค้านะคะ เชิญได้เลยนะคะ ที่เตี๋ยวกะตำนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมากเลยนะคะ เข้ากันกับปลาที่ทอดกรอบๆนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่อ้อมมีโปรโมชั่นตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นตัวนี้ด้วย
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นค่ะ 199 บาท
จากราคาเต็มเท่าไหร่คะพี่
250 บาท
250 นะคะ ช่วงนี้ 199 นะคะ เชิญชวนนะคะลูกค้า น่าทานมากเลยค่ะ โคยุฮะจัดให้นะคะ เชิญชิม เตี๋ยวกะตำนะพี่อ้อมนะ
ใช่ค่ะ ร้านเตี๋ยวกะตำค่ะ